สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน มาฮอดเฮือนไปเรียบร้อยปะลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังน้องหมวย
ไปดีปะลุงกำลังเห็ดพูดไผ่หมูแง่ปะลุง
เฮ็ดพูดว่าซั่น เพิ่นกำลังสิเฮ็ดหมากไผ่ไปขายปะลุงเอ้ย เฮาก็ไปซื้อหมากไผ่มาเนาะหาอาชีพเสริมปะลุง พู้นอันน่ะสิเป็น พวกหมากแงวหมากไผ่ปะลุงเอ้ย
มาอุดหนุนเลยเด้อปะลุงผู้ใดเห็น
ถุงของเพิ่นปะลุง
มันสิใส่ใจไปมันจะเลย
กระสอบ
กำลังเฮ็ดธงขายปะลุงเอ้ย สิเอาไปขายเนาะ หากมาฮอดเฮือนบ่ควรก็ได้ ก็พากันช่วยกันเฮ็ด พ่อใหญ่เพิ่นก็โชว์ซิกแพคของเพิ่นมื้อนี้ <laughs> เพิ่นร้อนเนาะอากาศร้อน
บ่มีธงใหญ่ลืมอยู่บ่
ฮ้อนเห็นได้ หามาใส่ไม่ตาย
หึ บ่บ่มี
มันจะไปขายปลาเจ็บปลาเพ่ก็ แต่เขาจะออกไปแต่ขาย
พ่อใหญ่เพิ่นร้อนเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเพิ่นว่าย้านนั่น <laughs> เห็นซิกแพคเพิ่น ก็บ่เป็นหยังปะลุงเอ้ย
ห่อนพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อน
เออฮ้อน
ก็เป็นธรรมดาเนาะ
โอ้ยสิกระไทยสมัครรัวเลย
เมื่อยก็บ่ซีกยามันบ่ได้ให้ยามัน
โอ้ย บางคนก็เหือสัตว์เหือเล็ง มันดำบ่ยาย มันดำนะมันถึกโหลดนะฮะน้องน้องมวย
มันกระแทก
กระแทก เสียไปใส่น้องมวยนะ
แดงไว้ไปลุงเลย
ยังว่ากับป้าไม่นั่งสอบนะลูกเอ้ยหากับมอนหนูไปลูก
ใส่ชอบเอาจำพันมาอยากไปบ่ได้มาหาจุดเสียได้กับบ่เฮ็ด
ป้าไม่ได้สอบ เอาไปตามหาแหละ
ทงเท่าไรน้องมวยนี่เจ้าเห็ด
ทง
เจ้า
หาพันกีบ
ทงหนึ่ง
เฮ้ย
สิบห้าบาทปะลุงเอ้ย
ปัน
นี่แหละปะลุงเอ้ย บ่อยมาฮอดก็พากันเฮ็ดอันทงเนาะสิไปขาย
ไปหางานนี่นะ
ยายกับตาก็ พากัน เฮ็ด สิไปขายเพราะว่ายามนี้ปะลุงเอ้ย หมักแงวนี่มันขาดขาดตลาดเนาะหรือว่ามันบ่ค่อยมีหมักแงว ส่วนหลายมีแต่หมักไฟ
จงมากินมันก็เอาขึ้นด้วยกันนะ
โห
พอแล้วเฮ้ยจะมีกินบ่
ฮะ ยังยังไง ยัง
พอได้ค่าน้ำมันโหลดปะลุงเอ้ยเฮากลับไปกลับมาเบิดเท่าไรน้องหมวยมื้อนี้
หมดแสน
แสนกว่าปะลุงเอ้ย
จัดหนักจัดเต็ม
หากระสอบมาใส่เอา สอบฉีกนะ
กำลังเก็บใส่ถุงปะลุงเพื่อจะไปขาย
มาเป็นเรื่องจะทง
โจ
สิบเก้า
ที่กับว่า
คันซีแมนเศร้าเศร้าเอ็ดพู้นแหละ พอแล้วใจมาแง่วนะเอาไว้
พอแล้ว
มาไผ่ก็ไว้ พอเขายังสิแบ่งไปหลายเฮือนอยู่ปะลุงเอ้ย
ถอนถือสุพรรณบ่
ไป กันกัน
ต้นบ่เอาใส่ป่านี่บ่
ตอนนี้ไม่มีเงินเลย
สบายดีปะลุงมาเพื่อนจะเปลี่ยนบ่เนาะ
มาพี่มาพี่แม่พี่
ตัวนั้นเด้ของเจ๊เด้
เออเอาใส่อัน
เอามาเนี่ย มันจะจันไปน้ำ
หึบ่ไปก็ยางมันหนักอันนี้ ไปผู้เดียวแหละ
แกอย่าถือ ไหนก็กระต๊อก
บิดบิดปากมันเนี่ยเด้ออย่ามันเหี่ย
นี่ขาย
อ้าแคน
มาตำเลย
ป๊าดนะออก
ขอเป็นแม่ขาหนึ่งวันปะลุง
ใช่ไปได้บ่น้องหมวย
อย่าเอาลงได้อย่าอย่าลงได้มันสิแตกเห็นนั่นน่ะแหละปงปลาเนี่ยนั่นแหละ เอามาจับกล่องขอสิไปเห็ด
น้องมวยสิไปก็เลยปะลุงไอ้บ้านนะ ให้ขอยไปนำบ่
ไปถ่ายบ่ ไปถ่ายบ่
กำลังส่องโหลดแต่ว่าบาทนี่
ไม่ได้สิโม่ได้
เพิ่นเป็นแม่ค้าปะลุงไง ไปมา มัน อย่าลืมข้าขำเด้อ
ถ้าเพื่อนอย่าอุ่นเด้อ
ไปก่อนนะปะลุงบาทนี่
เลือกเลือกเลือกมาให้คำเนี่ย
มามาปืนปืน
มาไปเรียบร้อยปะลุงเอ้ย น้องมวยมาคุ้มให้ยายเลือกเลย
บ่แม่นตัวนี้
คนกันบอก
<laughs> เสียงห่วยเลย
ใช่ ต้องลุมในบางแง่ว
นะ บ่อยากไปไผ่นะมันบอกแง่วนะ
อาจจะโค้งบางแง่ว
ตำถั่วกินบ่ได้นั่งดอก
กินบางดูของไผ่นะหวานไหน
มันก็บ่อยากกินมันคนท้อง มันหอดมันลง
มัดผมใหม่
เป็นไดซีมึงดู
แซ่บแซ่บ น้องมาจับเด็กน้อยอยู่บ่
แซ่บบ่
จับเอาโลด
เพิ่นเอาให้แล้วปะลุงเอ้ย
แม่ ก่อน
ห้าพัน
ลูกผู้ใดอันนี้
เอ้า
ตอนหกพัน
น้องมวย
ทอดไปแล้วก็
ตอนหก ก็
มัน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 
เป็นอะไร
อันนะ อืม เมาเกิบเมาเกิบ
ขายไปแล้วถุงหนึ่งปะลุงเอ้ย
เมาเกิบก็ได้ว่าเอา
ยายเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่น
ได้ทงหนึ่งแล้วบ่หาพันมานะ
พอได้ อัน พอได้ค่าบัตรเติมเงินยายเอ้ย
อืม
ไปเหือหอดนี่
ไปไปเรื่อยๆ
มันติดตามเลย
ไปเรื่อยๆเรียกคนอยู่แล้ว
น่ะ
ครับ ก็ตกไปแล้วทางนี้
เดี๋ยวปลาลุงสิว่า
พระเอก
บอกควรใส่แรงงานเมียสิว่า
โอ้ยเกิดนาญาเลย
ปลาเพิ่น มา มาแล้วก็มานี่นะ เมื่อวานมันซื้อเดี๋ยวซื้อที่แล้วไทยนะ
อืม
เมื่อบ้านบ่
ไปบันดงตลาดดง
หากมาฮอดเมื่อกี้นี่
ยังก่อน ใจหาบ้านมันมัน
พูน
อันนี้ฮะซื้อน้ำมันอันนี้ไว้หาซิป เอามาใส่เลย
บอกเอาไปซิปน่ะซื้อไม่ให้เงินทอน
น่ะอันนี้เงินมันภาษีเอาซื้อ
เออ เบิ่งสักเบิ่งเงินทอนก่อน
พ้นสิโตกกัน
มันสิตกนี่ว่ะ
ป้าถึงผ้าให้คอยใส่แล้วป่ะ ขออนุญาตปิดคลิปปะลุงเอ้ย ป้าดก่อนสิไปปะลุงเอ้ย รถก็ต้องเติมด้วยน้ำมันเท่าไหร่น้องมวยน้ำมัน
เก้าพันแปด
แปดสิบบาทปะลุงเอ้ย น้ำมันบ้านเฮาเดี๋ยวนี้โอ้ยขึ้นเนาะ แห่งเดียนแถวปั๊มนะขาดเบิดคู่ปั๊มเดี๋ยวนี้
อืม
ปั๊มมันทางเข้าไปอันทางใหญ่ๆอ่ะทางตลาดดงน่ะก็บ่มี
มันบ่มีว่ะน้ำมันน่ะ
น้ำมันขาดปั๊มปะลุงเอ้ย
ไปเล่ไปว่าก่อนบัดนี้
อืม
มาคำเนี่ยเอ้ย
แล้วพากันมาครับ
ไปไกลเอ้ยทางไกล จังว่าพอได้มาขาน้ำมันรถ มาเลาะขาน้ำมันรถ มาไพ่เนี่ย มาไพ่มึงแง้ว ทงหาพัด ฮะ ยังต่อเลย
สิไปมาหน้าแล้ว
สิไปน้ำข่อยอยู่
น้องมวยว่าสิไปนำบ่เฮาบ่สิไปได้จังได๋บาดนี้
มา ไปขายเลยได้ป่ะนี่
อืม
ไปป้าเลยได้ มาจากเบิงยอดเงิน
จะได้กามารอลุ้นรอส้มกันตอนเพิ่นมานะปะลุง
หาเบิงจอนมาปะลูกว่าสิได้เท่าใดไปกันเด้อ
เพิ่นไปแล้วปะลุงเอ้ย เฮาบ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะ จะได้กับเพิ่นมาก็ถ้าเบิ่งว่าสิได้เท่าใดเนาะปะลุง น้องมวยเฮาก็มาฮอดปะลุงเอ้ย มาแต่ขายหมาก
สบายดีป่ะลุง
แง้วกับหมากไผ่ ขายจักทงอะไรน้องหมวย
มวยเอเล่ สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดธงจะเอาไปจากธง
เหลือสิบธงเพราะว่าข้อยเอามาแต่อันน่ะธงหนึ่งเด้
เออ
ยายเพิ่นเฮ็ดไว้
จริงจริง
ได้เงินเท่าไรน้องหมวย
มาเบิ่งน้ำกันปะดูเอ้ย
ว่าจะเช้าทงเฮ้ย เช้าทงก็ยังชิบ ทง
บ่ได้ไล่ค่าน้ำมันออก
ไหลไหลตัวมันเบิดมันเสียนั่นล่ะ
เก้า สามสิบ
จุบขาโหลดเฮาอยู่บ่
สี่สิบ ห้าสิบ
ถ้านั่งเพิ่นก็ได้โอ้ย
หกสิบพันกีบ
อืม
ยังขาดไปอยู่สี่สิบพัน
มาเติมน้ำมันรถเลยอีกเก้าพัน
พอดี แปดสิบนะ แปดสิบไหลเอาอยู่บ่ตัวห้าสิบของเฮานะ
โลก็ไหลแหละ
หืม
ฮะ
ใบห้าสิบเด้
อ้าวไปห้าสิบก็ ก็นี่นี่อืมคนแยกทงตา
เออเพิ่นแยกถุงต่างถือว่าได้แปดสิบพันเนาะ
มามากินก็กิน กินก็กิน
ยังว่าได้แปดสิบพัน
นั่นนี่จะได้หกสิบบ่
แต่หกสิบพันกีบ
เติมน้ำมันกับซาว
ยังว่าเติมน้ำมันค่ะ
เติมน้ำมันไปกับซาวพัน ลิตรหนึ่งอันนี้
แล้วเป็นยัง แล้วเป็นยัง
ก็รวมเข้ากันเป็นแปดสิบ แม่นบ่
พอได้แปดสิบ เติมน้ำมันไปสิได้แปดสิบก็เสียแหละ เงินขายนี่ได้แต่หกสิบพันกีบ
เออ
เงินเติมนะเอาเงินต่างหากเติม
เออเพิ่นเอาเงินต่างหากไปลงเอ้ยเฮาก็บ่ได้เข้าใจเนาะ
ขึ้นหายกำไรหด
ก็บ่เป็นหยังปะลุงเอ้ยเฮาไป
แมน ถ้าก็ไปแจกเอื้อยแจกน้องอีกปะลุง
ยามพี่ยามน้องแหน่ก็ไปยามเอื้อย
ให้ป้าแล้วแหละ
ยังจะหมดไฟให้สร้าง แดงให้เบิดทั้งหมดไฟมันก็ได้
อันซุมนี้เฮาก็
แม่ก็ได้น้อยหนึ่ง
เสียไปผากแม่น้องเดือนแล้วก็หลายๆผู้หลายๆคนที่เฮาอยากเอาไปผากเนาะ
แม่นปะลุง เบิกยาทงน้องไปไหวปะ
จะได้ก็
เอาไปฝากคนอื่น
มาฮอดนี้ปะลุงเฮาก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย
นี่จะหมดไฟให้สร้าง
บายดี
สบายด
สร้างหมดีไฟ